ว่าผู้ชายเขาไปนอนหลายเลยอาจจะมีจังซั่นที่นะเขาไปคิด
มันก็ไป
บอนไปอยู่
ไปคราวเดียว
ว่า
พากันมา
ก็ว่าบ่กฎเกณฑ์ว่าเป็นมีหญิงเขาให้นอนอยู่สองคืนสามคืนเป็นผู้ชายเนี่ยก็
วันนี้ก็นอนโดนบ่ได้มื้อนั้นหยุดงานไป
การจะโทรมาบอกอยู่ครับ ได้ไปเออเป็นยังดอกเป็นยังดอก
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC อีสานดีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งครับเนาะ ถือว่าถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาย่างหมูครับ ย่างหมูเป็นโตครับ
มีแต่เขาอีปีนเคลียร์มันเดี๋ยวแต่สำนักก็
แต่ว่าคนเขาว่าให้เขาให้เขานะ
แม่นอยู่ดอกคน
ตามอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง
นอกจากว่าพี่น้อง
ย่างหมูเป็นโตครับ
เขาอยู่เขาไปเขาแค่นอนไปคืนนึงอยู่หลายคืนบ่ได้
บลูทูธต่อยัง
แต่นี่ได้อยู่
งานนะ
แม่นเป็นผู้ชายนะ
ปิดบลูทูธมึงน่ะนะ
นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ
ไปเขาเขียนชื่อเนาะ
พี่น้อง
เออ เอา
นายนั่นนาย
แซ่บหลายครับ
ไม่แม่นเด็กหญิงนั่น
แบบแซ่บๆ นัวๆ
ย่างแห้งๆ สดน้ำ
เขาบ่ได้มันได้นอนในคืนหนึ่ง
ครับ บรรยากาศหนาวๆ หนาวๆ จังซี่ครับเนาะ กลับมาบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง
หยุดมื้อหนึ่งบอกยังไงสลับกัน
อยู่ข่อยก็ว่าบ่ไกลไม่เห็น
เหมาะเจาะครับ เหมาะเจาะดีครับ ตามสถานการณ์ครับ
ดูแล้ว
โควิดมีครับ แต่ว่าบ้านเฮาก็เน้นโควิดคือกันครับ อยู่ใกล้ไฟก็ป้องกันได้คือกันครับ
เฮ้ย
แซ่บหลายครับพี่น้อง
ต่างคนต่างบ่เคยเข้ากรุงเทพฯ นี่พี่
ฟังเบิ่งแล้ว
วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่กลับมาบ้านแต่ละเทื่อครับ พี่น้องมาอยู่นำกันเนาะครับ พี่น้องเนาะ
พอให้มันไปมันก็บ่ฮู้เนาะว่าไปลง
เอาอย่างนั้นละ เขาบอกว่าปิดบลูทูธ ปิดบลูทูธ
อันนี้แหละคือกันเลยเนี่ย
มันไปได้แค่สองมื้อสามมื้อ บัดนี้
คือกัน
ย่างเลย
คือกัน
แต่ว่า
ข้อยก็ไปย้อนโทรศัพท์นี่แหละข้อยไปคือ
มันขึ้นรถ เวลากลับ
อากาศก็หนาวๆ ครับ
รถไอ้
มาก็หนาว หนาวครับ
เออ ถ่ายกูเลย กูกำลังเท่อยู่
เออ นี่ครับ
ก็รถสองแถวแล้วบัดทีนี้มันสิย่างเอาเด้บัดนี้ มันสิย่างว่าซอยนี้มันสิ
ให้เบิ่งครับพี่น้อง
เออ มันบอกว่ารุ่นพี่เขาบอกว่าสิไปลงไอ้นานั่นนานี่ แล้วก็ย่างเขาด้านหลังอันของอันสวนหลวง ร.9
กลับบ้านแต่ละเทื่อ ปีใหม่ปีหนึ่งครับ มีเทื่อหนึ่ง กลับมาเยี่ยมยามพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง อยู่แถวบ้านครับ
เพราะว่า ขนาดปลาเก็ตข่อยยังไปกินเลย
มันว่ามันไปด้วยอันโทรศัพท์
โทรศัพท์หลายครับ
บอกหม่องหั้นหม่องนี้ รุ่นพี่ก็บอก
อันนี้มาย่างหมูแซ่บๆ ครับ ย่างหมูแซ่บๆ เนาะพี่น้อง ให้เบิ่ง
มันบอกว่า
โอ้ย เสียบตาเลย
ถ้าคนมันจำเป็นอีหลี แต่คนไปบ่
ย่างเป็นโตเลยพี่น้อง
แท็กซี่ แท็กซี่บ่ขี้ตั๋วดอก
มันว่าแท็กซี่ก็แพงโพด
โอ้ย แท็กซี่ก็ขี้ตั๋วเด้
บ่
ตั๋วเอาเงิน
หมูกำลังน่าฮัก น่าฮัก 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 พอดีครับ
จับจุดได้ก่อน
เอาหัวตั้ง 800 เนาะ
15 โล 15 โลครับ
ไปอยู่อันเขาอันเขากักตัวนะ
กำลังพอดี พอดี
มันกดนี่นะ กดคอมพิวเตอร์อะ
บ่ได้กด
แบบนี้ครับ
มันบอกราคาช่วงโควิด
กำลังน่าฮัก น่าฮัก ย่างแซ่บๆ ครับ
เขาเอา 100 แม่นบ่ล่ะ มันให้ใบพันใบ ตอนนี้มัน 200
สีมื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อเศรษฐีอมุตโศกไก่โปโอกตื่นข้าวสาร แม่มารตื่นมดส้ม ข้าวต้มตื่นเจ้าหัว ดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่น
ฝนแล้วเปิดเลย
มีคลิปคลิปหนึ่งก็เลยถ่าย อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
ย่างหมูอยู่
นะ เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า อย่าได้มีทิมฟ้าคือจังดอกโตอาย
ย่างบ่เป็นบ่ได้กินนะครับ พี่น้องเอ้ย ไหม้ก่อนสูเลยครับ
มึงบ่ถ่ายกูจักเทื่อวะ เอ้ย มึงถ่ายกูจักเทื่อเลย
บักนี่เด้ บักนี่ จอ
บ่ได้กินสร้างนาคือจังผู้ใด บ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทผูกไทย
มึงบ่ได้กินบ่ได้
ย่างมันหันจะได้กินแล้วได้กินนี่ พริกแล้ว
เอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขา อ้ายก็เป็นคน
พริกครับ
เอาน้ำมันหมูมาทาแน่
พริก นี่แหละครับ จับแบบนี้แหละครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เด็ดบ่เด็ด
30 30 เปอร์เซ็นต์
อ้าว เปิดนะ
เป็นนั่น ไว้ธรรมดา ไว้แก้โรคความดันขึ้น
โอ้ เครื่องมันสุดยอดหลายๆ ครับ กุ๊ก กุ๊กครับ เป็นกุ๊กเชฟที่เฮ็ดร้านอาหารมาครับ มาย่างให้กินครับ พี่น้องเอ้ย วิธีการของมันก็
ใส่เย็นเนี่ยแซ่บ
ฟืนบ้านนอกเฮาข้างๆ เนาะ
ทองใบหยก อย่าได้มีความทุกข์คือจังอา
แล้วค่อยเคลียร์ถ่านเข้าไปข้างในเรื่อยๆ ครับ เคลียร์ถ่านเข้าไปข้างในเรื่อยๆ ย่างให้มันแบบความร้อน